더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가.
One, two, three, come on!
เหนื่อยเหมือนกันครับผมวันนี้นะครับ สต็อกขุยมะพร้าวนะครับผมเนาะ คือตอนนี้ดินนพรัตน์ยอดสั่งจอง ถึงสิ้นปีเลยนะครับผมไม่ได้หยุดส่งเลยนะครับ เราจะต้องสต็อกของไว้ให้เยอะที่สุดนะครับโดยเฉพาะขุยมะพร้าวนะครับผม นะครับจำเป็นเลยนะครับผมต่อ การทำดินนะครับ สต็อกไว้เยอะๆครับผมนะฮะลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผมว่า จะไม่มีของส่งให้นะครับผมเนาะก็ ไว้ใจดินนพรัตน์ก็ไว้ใจเรานะครับผม ก็จะทำให้ดีทำให้เต็มที่นะครับผิดพลาดประการใดก็ ติชมนะครับกันเข้ามานะครับผมนะครับเรายินดีรับฟังและ พร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงตลอดนะครับผมนะครับสำหรับดินนพรัตน์มูลไส้เดือนแท้ 100% ไส้เดือนจอมพลังนะครับขุยมะพร้าวมะพร้าวสับแกบดำ นะครับดินแคคตัสทุกอย่างอยู่ที่นี่จบนะครับเร็วๆนี้นะครับผมไม่น่าจะเกิน ปีใหม่นะครับน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะครับสำหรับดิน ใบก้ามปูนะครับผมนะครับพบกันเร็วๆนี้นะครับสินค้าดีมีคุณภาพอีกแล้วนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะครับก็ ขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจดินนพรัตน์และ สินค้าอื่นๆของเรานะครับผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม ดินหมดนะครับผมวันนี้นะครับดินหมด เราก็ เร่งนะครับกรอกนะครับผมเร่งกรอก ของส่งลูกค้านะครับดินนพรัตน์นะครับผมเนาะ ก็เปิดโออีกวันหนึ่งนะครับผมให้ลูกน้องได้มีงานทำนะครับให้ลูกน้องได้ มีรายได้นะครับผมก็ ทำไงได้นะครับผมตอนนี้ปุ๋ยก็แพงนะครับน้ำมันก็ขึ้น ปุ๋ยแพงไม่ว่านะครับหาซื้อยากด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับแต่เราก็เต็มที่ไม่เคยลดปริมาณลูกค้านะครับผมเนาะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่อุดหนุนดินนพรัตน์ของเราและสินค้าอื่นๆของเรานะครับผมเนาะ ก็ลูกน้องก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้นะครับดินนพรัตน์นะครับผมนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็มะพร้าวสับนะครับขุยมะพร้าวนะครับแกบดำนะครับดินแคคตัส มูลไส้เดือนแท้ 100% นะครับผมนะครับก็สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับติดต่อสอบถามคอมเมนต์เข้ามานะครับผมทุกคนนะครับ เปิดโอทุกวันเลยตอนนี้นะ งานเยอะใช่ไหม เจอัพงานเยอะไหมครับตอนนี้ <laughs> เท่าแก่บังคับบอกลูกน้องบอก <laughs> ไม่ใช่ครับลูกน้องขยันเราต้องเปิดโอนะครับแล้วก็ออเดอร์รออยู่เพียบเลยนะครับตอนนี้นะครับ ดินนพรัตน์ของเราก็ยังคงทำงานกันต่อไปนะครับผมไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้านะครับขาด สินค้าไว้ขายนะครับผมเนาะก็ขอบพระคุณครับ วัสดุพร้อมปลูกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวสับแกบดำขุยมะพร้าว นะครับผมมูลไส้เดือนแท้ 100% ไส้เดือนจอมพลังนะครับ ถูกสต็อกไว้ที่นี่นะครับผม นะครับเราเตรียมไว้ให้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับหมดเมื่อไหร่ก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับสำหรับ วัสดุพร้อมปลูกของเราทุกอย่างเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับผมนะครับที่ไว้วางใจเรานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับขึ้นของกันนะครับผมนะครับ เตรียมส่งนะครับขุยมะพร้าวมะพร้าวสับ แกบดำนะครับผมมูลไส้เดือนนะครับ ดิน